Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์วันเดียวสามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าได้ถึงสองคดี ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังร่วมกันจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้พยุงเป็นชายไทยได้หนึ่งคน ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้พยุงท่อนสามท่อนไม้พยุงแปรรูปสองเหลี่ยม ขวานสองเล่มเลื่อยตัดหนึ่งปื้นโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทิศตะวันออกเฉียงใต้บ้านกะเลงเวกตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญทับซ้อนเขตป่าไม้ถาวรที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้สงวนไว้เป็นสมบัติของชาติป่าห้วยสำราญ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรดมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คดีที่สองเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญสนธิกำลังร่วมกันจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้เป็นชายไทยได้หนึ่งคนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้ก่อยี่สิบเก้าท่อนไม้คอแลนแปดท่อนไม้สวายสามสิบท่อนไม้พอกสองท่อนเลื่อยคันธนูหนึ่งปื้นมีดดาบปลายแหลมหนึ่งเล่ม เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทิศใต้บ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดศรีสะเกษในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญทับซ้อนเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าทุ่งมนป่าบักไดและป่าตะเบาแปลงที่สาม เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพนมดงรักอำเภอพนมดงรักจังหวัดศรีสะเกษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดทั้งสองคดีเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์